เกรทโป๊ปกลัฟนำทีมซุปตาช่อง 3 ฟิตซ้อมก่อนเปิดศึกประชันแข้ง เกรทวรินทร์โป๊ปธนวัฒน์นำทีมเหล่าซุปตาช่อง 3 ลงสนามอุ่นเครื่องก่อนฟาดแข้งกันในงานมหกรรมความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่แห่งปี 55 ปี New Energy พลังใหม่ไร้ขีดจำกัด พร้อมส่งเสียงเชียร์ข่มคู่แข่งลั่นสนามกับสโลแกน สีแดงยิงให้ยับปะทะน้ำเงินแชมป์แน่ๆแม้จะเป็นการฝึกซ้อมวันแรกแต่นักแสดงก็มากันอย่างคึกคักไม่ว่าจะเป็นทีมสีแดงซึ่งนำทีมโดยกัปตันเกรทวรินทร์พร้อมด้วยกัปตันสองกลัฟคณาวุฒิ บอยปกรณ์ จ๊อบทัชพล อูกิตติพล ฟลุกพงศพัฒน์ ปีเตอร์แพน ทัชพล เฟริส พาราดา และอื่นๆขณะที่ทีมสีน้ำเงิน กัปตันโป๊ปธนวัฒน์แม้จะยังบาดเจ็บแต่ก็มาให้กำลังใจลูกทีมอย่าง มีนพีรวิทย์ จูเนียร์กาดบัณฑิต แฟรงกี้วีรพัฒน์ ป๊อปปี้ รัชพงศ์ บอลกำมัน อ๋องสิทธาน เฟรนพีรกฤต เต้ชยพัฒน์ ภูมิชวลวัฒน์และอีกคับข้าง บรรยากาศการซ้อมเป็นไปอย่างดุเดือด จริงจังเหล่านักเตะต่างวอร์มร่างกายอย่างดีเพื่อไม่ให้บาดเจ็บ ทีมสีแดงยิงประตูขึ้นนำไปก่อน 2-0 แต่ทีมสีน้ำเงินมาแรงแซงโค้งทำ3ประตูรวดหมดเวลาสีน้ำเงินชนะสีแดงไป 3-2 หลังจบการซ้อมแม้หนุ่มไมยมกจะเหน็ดเหนื่อยจากอากาศที่ร้อน แต่ก็ไม่ท้อพร้อมลุยเต็มที่เพื่อนำชัยชนะมาสู่ทีมของตัวเองให้ได้ แฟนๆที่มีบัตรแล้วอย่าลืมมาให้กำลังใจและส่งเสียงเชียร์สีที่คุณรักให้ลั่นสนามไปด้วยกันในวันเสาร์ที่วันที่ 29 มีนาคมนี้นะ สนามศุภชลาศัยติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง CH3 Thailand และ 3 Plus คึกคักสมการรอคอยสำหรับมหกรรมความบันเทิง ความมันที่จะกลับมาเมื่อช่อง 3 นำเหล่านักแสดงแท็กทีมแจกบัตรงานบอล 55 ปี New Energy พลังใหม่ไร้ขีดจำกัด ปลุก Energy ให้แบบเต็มสูบนำทีมโดยสมิธภาสวิทย์ จ๊อบทัชพล จูเนียร์กาดบัณฑิต ฟลุกพงศพัฒน์ แฟรงกี้วีรพัฒน์ เฟรนพีรกฤต ภูมิชวลวัฒน์ เดนิสเจลิวชา ลิซ่าอลิซ่า แคนดี้สุภาพัฒน์ พริกขิงสุริยเรศ พร้อมด้วยเซนสุภพงษ์และยูโดทันทัศน์ที่รับหน้าที่พิธีกรบรรยายความสนุกกันอย่างคึกคัก ซึ่งงานนี้มีแฟนๆมารอรับบัตรคิวตั้งแต่เช้า พร้อมด้วยป้ายไฟของนักแสดงแต่ละคนมาต้อนรับกันอย่างหนาแน่น ณ สามย่านมิตรทาวน์ชั้นจี ลานหน้ามูจิ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา งานนี้ทำเอานักแสดงแต่ละคนถึงกับปลื้มใจกันสุดๆที่เห็นแฟนๆมารอรับบัตรเข้างานบอล 55 ปีช่อง 3 กันอย่างล้นหลามโดยงานนี้แจกให้ 2 ใบต่อ 1 คนทำเอาบัตร 4,000 ใบหมดเกลี้ยง เจอสถานการณ์แบบนี้นักแสดงแต่ละคนถึงกับขิงข่าตะไคร้มาแบบยกสวนสุดๆทั้งทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินไม่ว่าจะเป็นด้านงานโชว์หรือดวลแข้งและที่ปลุกกระแสทวีคูณหนักกว่าเดิมเห็นทีจะเป็นกัปตันคนใหม่ อย่างโป๊ปธนวัฒน์ที่มาประเดิมกับกัปตันฝีเท้าแน่นอย่างเกรทวรินทร์งานนี้ใครจะหมู่ใครจะจ่ากินกันไม่ลงจริงๆ